สวัสดีครับน้องๆที่อยู่ในกลุ่มอยากเข้าคณะดนตรีนะครับวันนี้พี่ไผ่นะครับจะมาสอนจับคอร์ด เวลาเราเล่น comp ในเพลงที่เราจะไปใช้สอบนะครับ เอ่อต้องพูดก่อนเลยว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เพลงที่ใช้สอบวันนี้พี่จะมายกตัวอย่างเป็น F Blue นะครับก็คือเพลง Billy Bow นะครับตอนแรกเราก็ต้องเล่นเอ่อแน่นอนเราต้องเล่น head เนี่ยเล่น head แน่ๆใช่ไหมแล้วก็ improvise เอ่อ ก็เล่นไปแต่ทีเนี้ย มันเราก็ต้อง comp ด้วย comp ก็คือตีคอร์ดนะครับผม เราก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไร การจับคอร์ดที่มัน เขาเรียกว่าอะไร ต่างจาก basic ไปนิดนึงคือจะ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  comp แบบนี้มันก็แปลกๆอย่างเงี้ย จับคอร์ดอย่างเงี้ย แต่เพราะว่าไอ้คอร์ดแบบนั้นอะคอร์ดทาบมันมีโน้ตที่เรียกว่าอะไรมันไม่จำเป็นเยอะเกิน อ่าพี่จะมาจับคอร์ดอ่าสอนจับอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็จะสอนตั้งแต่ major แต่ให้น้องๆไปถอยๆเอาเองนะ อ่า เทคนิคจับมันก็คือทุกคนน่าจะจับ major แบบนี้ได้ C major ใช่ไหม คราวนี้ C major เนี่ยมันมีโน้ตสี่ตัวนะครับก็คือ C ใช่ไหม C E G B นะครับ สี่ตัวเท่ากับว่าถ้าพลิกกลับเนี่ยพลิกกลับก็คือเอาตัว ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว C อ่ะไม่ใช่ตัวโทนิกมาเป็นเบสเช่นตัว E นะครับมันก็ เท่ากับว่ามันจะพลิกกลับได้สามครั้งไม่นับครั้งแรกจะเป็น ประมาณนี้ครับวิธีจับอ่ะเข้าใกล้นิดนึง นะครับ ทุกเอ่อฟอร์มนี้ทุกคนน่าจะจับได้อยู่แล้ว นะครับต่อมาก็จะเป็น C major first เอ่อ first inversion นะครับ นะครับ อ่าอย่างนี้ นะครับ เอ่อก็คือเบสเป็น E ตัวอื่นก็ ปกติอ่ะเดี๋ยวไล่ช่องให้นะครับ นิ้วกลางนะครับสายหก ช่องสิบสองนะครับนิ้วชี้สายสี่นะครับช่องสิบ นิ้วนาง สาย สาม ช่องสิบสอง นิ้วก้อยครับสายสองช่องสิบสอง นะครับสายอื่นก็มิวไป อันนี้เรียกว่า first inversion นะครับ ต่อไป เอ่อ second inversion ก็คือเบสตัว G นะครับ ก็อย่างนี้ นะครับ ก็เบส G ก็คือนิ้วนางสาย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 หกช่องสามนะครับ นิ้วกลางสายสี่ช่องสองนะครับ นิ้วก้อยสายสายสามช่องสี่นะครับ แล้วก็นิ้วชี้ตัว C นะครับนะครับ สายหนึ่งเออโทษสายสองช่องหนึ่งนะครับ นะครับ เอ่อ ประมาณนี้ครับ Third Inversion ครับ นะครับ ต่อไปเป็น เออโทษ second inversion นะครับ ต่อไปเป็น third inversion third inversion คือเอ่อตัว B นะครับ อ่า เบสก็เป็นตัว B นะครับ เอ่อ นิ้ว นิ้วนางนะครับ ช่อง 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 สาม สี่ เอ่อ สาม สี่ ห้า หก ช่องเจ็ดนะครับ เอ่อ สายหกนะครับ นิ้วนาง ที่เหลือก็นิ้วชี้ครับ ตั้งแต่สาย อ่า สายสี่ลงไปครับ ไปถึงสายสองครับ ช่อง ช่องห้าครับ ที่เหลือมิวไปครับ อ่า นี่คือ C ทั้งสี่ฟอร์ม major อ่า แต่ว่าเพลงเนี่ยมันไม่ได้มีคอร์ด major ถูกไหม หรือมีปะมีก็น้อย ไม่มีเลย เอาเป็นว่าไม่มีเลยเพลงใช้สอบอะหมายถึง F blue นะ มันก็เป็นคอร์ด dominant แล้วใน dominant เนี่ยมันจะมีคอร์ด เอ่อ ใน F blue มันมีคอร์ดสามแบบนะครับ เอ่อ มีคอร์ด เอ่อ dominant seven นะครับ minor seven แล้วก็ diminished seven นะครับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากจาก C ครับ วิธีก็คือให้เราคิดเป็น เอ่อ เป็น เป็น arpeggio หรือว่าเป็นคอร์ดก็ได้นะครับ ก็คือคิดโครงสร้างมาก่อน เช่น C นะฮะ major คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะครับ ทีเนี้ย dominant seven มันคือหนึ่ง สาม ห้า flat เจ็ด ใช่ไหม เราก็ดูหนึ่ง เอ่อ สาม ห้า เจ็ด อ่า นี่ตัวเจ็ด ใช่ไหม ก็แปดมาซะ ตัวอื่นก็เหมือนเดิม ก็เปลี่ยนจับให้มันเข้ามือนิดนึง ก็จับอย่างนี้ครับ ฟอร์มอื่นเหมือนกันนะครับผม ใช้เทคนิคเดียวกัน ไปนั่ง ไปนั่ง ไปนั่งลด ลดทอนทอนเอาเองนะครับ นี่ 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 นั่งถอยเอาเอง เพราะว่าแต่ละฟอร์มก็คือ โน้ตก็คือติด B flat แค่นั้นเอง อ่า อันนี้ อันนี้คือคีย์ C นะ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนคีย์เอา เอ่อ ต่อไป minor Minor มันคืออะไรอ่ะ จาก major หนึ่งแฟดสามห้าแฟดเจ็ดอ่ะ จาก dominant ก็ได้มันแฟดเจ็ดแล้วเราก็แค่แฟดสามอีกตัวหนึ่ง ไหนตัวสามนี่หรือเปล่า ตัวมีหรือเปล่า เออสามห้าเจ็ดหนึ่งสามตัวสามสายอาจจะเพี้ยนนิดนึงครับสายมันเก่าแล้ว อ่ะ ตรงนี้ dominant อยู่แฟดสามก็อย่างนี้ จับให้มันสะดวกขึ้นทาไป อ่ะอย่างนี้ อืม เหมือนฟอร์มอื่น ตรงนี้จำไม่ได้ว่าจับไง เออ น่าใช่ เออ ใช่ อย่างนี้ครับ ใช่ครับ แบบแบบนี้เราก็ไปนั่งลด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 เอาเอง นะครับ แต่คอร์ด dim ในเพลงแนะนำใช้อันนี้ก็ได้ครับ แค่ ถอยเอา คอร์ดอื่นเหมือนกันครับ ก็ถอยถอยเอา โอเค แล้วทีนี้ เราเอามาใช้กับการ comp ยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดูก่อนเพลงคีย์อะไร เพลงคีย์ F เอ่อ ก็มีคอร์ด F B flat อ่า B flat อยู่นี่ C minor B flat B dim นะครับ F A minor เอ่อ D เจ็ด นะครับ G minor C minor F D G C คอร์ดประมาณนี้นะครับ เอ่อ comp แบบ basic ไปก่อนนะครับ ก็คือ comp เอ่อ ที่ว่าก็คือเอาคอร์ดอะ ที่ว่าเปลี่ยน inversion อะไรกันแล้วเนี่ย เอามาต่อกันให้มันใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มตรงนี้ อ่า ต่อไปก็ B flat F นะ C minor นะครับ C minor F เจ็ด B flat เจ็ด B dim F เจ็ด A minor D minor เอ่อ D เจ็ด G minor นะครับ C เจ็ด แล้วก็ F D G C นะครับ เอามาต่อต่อต่อกัน มันอาจจะมีได้หลายหลายแบบมาก อาจจะเป็นแบบ อ่า นี่ F ใช่ไหม อ่า C F B มันมีแล้วแต่เราจะเลือกที่จะเริ่มเลยครับ หรือจะเป็นสายสี่ก็ได้ ยังไงก็ได้ครับ แต่ว่าพี่จะมาสอนสายหกเฉยๆวันนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ไป comp กับเพลงแค่นั้นเอง พี่จะลองเล่น head แล้วก็ comp one two three four ประมาณนี้ครับ อ่า โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ